หนังสือภาษาพาที หมวดที่แปด เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ หลักภาษาคำพ้อง
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สะสระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
ทบทวนความรู้ เรียนภาษาไทยเรียนง่ายๆ Study by ครูเอ๋ค่ะ คำพ้องรูปคือ คำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายต่างกัน เรามาเล่นเกมกันค่ะเด็กๆ สังเกตให้ดี คำนี้อ่านว่าอะไรค่ะ ด้านซ้ายมืออ่านว่าสระ ด้านขวามืออ่านว่าสะนะคะ เป็นคำพ้องรูปค่ะ ซ้ายมืออ่านว่าเพลา ขวามืออ่านว่าเพลา แปลว่าเวลา คำพ้องรูป ซ้ายมืออ่านว่าปักเป้า แปลว่าว่าวปักเป้า ขวามืออ่านว่าปักกระเป้า คือปลาปักกระเป้านะคะ กรี แปลว่าส่วนแหลมของกุ้ง กะรี แปลว่าช้าง คำพ้องรูป ตัวอย่างประโยคคำพ้องรูป พระสงฆ์ออกบิณฑบาตในเพลาเช้า แปลว่าเวลาเช้าค่ะ เพลารถของเขาหัก อ่านว่าเพลารถนะคะ แปลว่าแกนล้อรถค่ะ น้ำในสระนี้ใสสะอาด อ่านว่าสะนะคะ สออะสะ ฉันห่วงแหน สิ่งของที่ฉันรัก อ่านว่าแหนนะคะ คำพ้องเสียง อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน เกมรู้เสียงไม่รู้ใจค่ะ อ่านว่าค่า อ่านว่าจัน เรามาสรุปบทเรียนคำพ้องรูปคำพ้องเสียงกันนะคะเด็กๆ คำถามสรุปบทเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ คำถามสรุปบทเรียนอีกว่าคำพ้องเสียงต่างจากคำพ้องรูปอย่างไร